มาแล้ว เขาให้เราทำนะ มันมีทั้ง มันมีทั้งเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคำถาม เป็นประโยคบอกเล่า เป็นเยอะมากนะน้องนะ อ่ะ มาช่วยกันทำนะคะ ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่า A บอกว่า I saw Brian a few days ago ฉันเจอ Brian เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วใช่ไหม เขาบอกว่า Oh did you จริงเหรอ What's he's doing this day คำว่า what he doing this day มันมันไม่ได้หมายความว่าเขากำลังทำอะไรนะ มันหมายความว่า this day คือแบบช่วงเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย ช่วงเนี้ย ตอนเนี้ยเขาทำอะไรอยู่หรอ อย่างนี้นะคะ อ่า เพื่อนก็บอกว่า he's at university อยู่มหาลัย เรียนมหาลัย อ่ะ B ก็ถามว่าเขากำลังเรียนอะไรอยู่ล่ะ เพราะฉะนั้นขึ้นต้นด้วยเขากำลังเรียนอะไรอยู่ล่ะ ก็จะเป็น what ประธานเป็น he เอาอะไรดีเอ่ย is am หรือ are is ใช่ไหม what is he ต่อมาคำว่า study ลงท้ายด้วยตัว y ก็เติม ing ไปเลยค่ะ What is he studying อ่ะนุ่นเขียนโครงสร้างไว้กำกับไปนะ is am are บวก verb เติม ing อันนี้คือโครงสร้างของเรานะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาเรียน psychology ค่ะ รู้จักไหม อะไรก็ตามส่วนใหญ่นะที่ลงท้ายด้วย logy logy เนี่ย มันจะเกี่ยวกับวิชา เช่น วิชาชีวะ เราเรียกว่า biology แบบนี้ค่ะ logy logy นะ อ่ะ เรียบร้อย ต่อมาเขาถามว่า แล้วคนเนี้ยเขา enjoy ไหม สนุกไหม เพราะฉะนั้นประธานเป็น he เอาอะไรมาคะ he ต้องใช้คู่กับ is โอเค subject มา is he คำว่า enjoy ใส่ลงไปเลย enjoy ลงท้ายด้วย y ก็เติมไปเลยเนาะ is he enjoying เขาสนุกไหมกับกับการเรียนที่เนี่ยเขาก็บอกว่า yes he says it's a good course ก็คือ course ก็คือเหมือนกับคอร์สเรียนอ่ะ เออ ที่เรียนก็สนุกดีนะคะ อ่า ต่อมาไม่ยากเลยเห็นไหม มาดูค่ะ A บอกว่า Hi Nicola how จุดจุด your job go ก็คือดำเนินไปได้อย่างไรบ้าง verb ing นะ job คืองานงานเดียวถูกไหม ในเมื่อ job คืองานงานเดียวแล้ว เราถือว่าเป็น it ใช่ปะคะ it ก็ต้องคู่กับ is ก็จะเป็น how is your new job ไม่เขียนไม่พอนะ ขอกระเดิดขึ้นมานิดนึง how is your new job going อ่าคำว่า go ก็เติม ing ไปเลยเนาะ โอเคนะ how is new how is your new job going งานเป็นไงบ้าง not bad ก็ไม่แย่นะ it wasn't so good at first at first คือตอนแรก ตอนแรกมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก but จุดๆๆมัน getting ก็คือเริ่มต้นดีขึ้น better มันดีขึ้นแล้วในตอนนี้อ่ะมีคำว่า now มาก็จะเป็น it อะไรคะลูก it ต้องคู่กับ is ใช่ไหม it is getting It is getting อย่าลืมนะ get พยางค์เดียว สระเดียว สะกดเดียว ต้องเบิ้ลตัว t ด้วย It is getting better now มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้ What about Daniel ล่ะ แล้ว Daniel เป็นยังไงบ้าง Is he okay? เขาโอเคไหม เขาก็บอกว่า yes เขาโอเค but มีคำว่า right now มาตอนนี้ค่ะ he ค่ะ อ่ะ ใส่ he ไปก่อนนะ he ต้องคู่กับ he is ใช่ไหม he is not พี่นุ่นขอย่อเป็น isn't นะ he is not enjoy แต่เขาไม่ค่อย enjoy มันเท่าไหร่นะ He's been in the same job เขาอยู่ในงานเดิมเนี่ย for a long time เป็นเวลานานแล้ว แล้วเขาเนี่ยนะคะ get bored ดูคำว่า bored ตัวนี้ bored ลงท้ายด้วย ed ตัวนี้เป็น adjective อ่ะ ให้ความรู้นิดนึงก่อนก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่อง adjective กัน adjective มันมีสองแบบนะคะ มันมีเติม ing กับมันมีเติม ed ใช้ช่องที่สามแบบนี้ ถ้าเติม ing ปุ๊บให้น้องแปลมันว่าน่า แต่ถ้าเกิดว่ามันลงท้ายด้วย ed ปุ๊บให้น้องแปลมันว่ารู้สึกค่ะ ในข้อนี้คำว่า bore อ่ะพี่นุ่นให้เปรียบเทียบนุ่นมี boring กับนุ่นมี bore มาให้ อ่ะบอกไปแล้วว่าลงท้ายด้วย ing ต้องแปลว่าน่า เพราะฉะนั้น boring แปลว่าน่าเบื่อ ส่วน bore เติม ed แปลว่ารู้สึกถูกปะเพราะฉะนั้น bore เติม ed แปลว่า รู้สึกเบื่อ ในข้อนี้เรามาดูที่เขารู้สึกกันสิเขาเติม ed ถูกปะเพราะฉะนั้นต้องแปลว่ารู้สึกเบื่อ เขาเนี่ย begins เริ่มที่จะกำลังเริ่มรู้สึกเบื่อกับมันแล้ว เบื่องานแล้วทำมานานแล้ว ก็ต้องตอบว่าอะไรคะ he ค่ะประธานคือ he ค่ะ he is ใช่ปะ he is begin บอกไปแล้วว่า begin เป็นคำพิเศษเนาะ มัน stress ที่ตัวกินข้างหลัง เพราะฉะนั้นต้องเบิ้ล n อีกตัวหนึ่งค่ะ He is beginning to get bored with it ก็เริ่มจะเบื่อแล้วแบบนี้นะ เรียบร้อย ต่อมาค่ะ มีทั้งปฏิเสธมาให้เราด้วยนะ มีทั้งบอกเล่าและปฏิเสธมาให้เรา Please don't make so much noise. Noise แปลว่าเสียงดัง อย่าทำเสียงดัง อย่าส่งเสียงดังสิ I'm trying to work. ฉันกำลังกำลังพยายามทำงานอยู่ โอเค พี่นุ่นให้แบบทริคนิดนึงนะ อดใจสอนไม่ได้ try เนี่ยมันแปลว่าลอง หรือแปลว่าพยายามก็ได้ แต่จะทำยังไงให้มันต่างกันล่ะ เพราะว่า try มันเขียนเหมือนกันเนาะ try ถ้าเกิดว่าเติมด้วย to แล้วตามด้วย verb sing จำ verb sing ของเราได้ไหม verb sing ของเราคือ verb ช่องที่หนึ่งที่ไม่มีอะไรมาเลย นึกถึงคนที่ยัง sing นึกถึงพี่ยัง sing อยู่นะคะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้น try to ตามด้วย verb sing จะแปลว่าพยายาม แต่ถ้าเกิดว่า try ตามด้วย verb เติม ing มันจะแปลว่าลอง โอเคปะลองดูตัวอย่างนะ เช่น ข้อนี้เขาบอกว่า try to work อ่ามี to มี to กับมี work ตามมาข้างหลังก็ต้องแปลว่า พยายามทำไมคะ to work พยายามทำงานถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าพี่ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า try working บ้างล่ะปึ๊บเป็นคำว่า try working บ้างล่ะ Try แล้วตามด้วย working แบบนี้ จะแปลว่าพยายามทำงานหรือแปลว่าลองทำงานเด็กๆ จะแปลว่าลองทำงาน โอเคไหมจะแปลว่าพยายามหรือว่าลองเนี่ยให้เราดูไอ้เจ้าตัวข้างหลังตรงนี้ ว่ามันตามด้วย to verb ing หรือว่า ing เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเนาะ มันจะมีเรื่องหนึ่งที่แบบสอนเรื่องนี้อะว่ามา ข้อที่สองค่ะ เขาบอกว่า let's go now let's go out now ออกไปข้างนอกกันตอนนี้เถอะ It isn't rain ฝนมันไม่ได้กำลังตกเห็นป่ะเขาเป็นปฏิเสธนะ ต่อมาค่ะ You can turn off turn off แปลว่าปิด turn off มีความหมายแปลว่าปิด ถ้าเกิดว่า turn on ล่ะพี่ turn on แปลว่าเปิด ถ้าเราไม่อยากใช้คำว่า turn on turn off ใช้คำว่า switch ก็ได้ค่ะ switch on หรือว่า switch off ก็ได้ เปิดปิดแบบนี้โอเคไหม You can turn on the radio คุณเนี่ยปิด ปิดทีวีเอ้ยไม่ใช่ปิดทีวีปิด ปิดเลยนะ วิทยุไปได้เลย เพราะว่าฉันทำไม ฟังหรือไม่ฟัง ไม่ได้ฟังค่ะ ก็จะเป็นประธานเป็น I ว่ามาเลยค่ะ ก็จะเป็น I คู่กับ am เนาะ I am ปฏิเสธ I am not ทำไมด้วยคะ ฟังค่ะ listening ค่ะ I am not listening to it ไม่ได้ฟังมันอยู่ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ Cat phoned me last night phone นอกจากแปลว่าโทรศัพท์แปลว่าโทรก็ได้ โทรหาฉันเมื่อคืนนี้ She's on holiday โอเค holiday แปลว่าวันหยุดค่ะ วันหยุดพวกแบบพักร้อนอย่างนี้นะ เขียนอีกหนึ่งคำออกเสียงว่า vacation vacation ก็แปลว่าวันหยุดเหมือนกัน วันนี้ได้ศัพท์คำว่าวันหยุดสองคำแล้วเนาะ holiday กับ vacation in France ค่ะ ในฝรั่งเศสค่ะ เธอกำลังมีเวลาที่ดีมาก ก็จะเป็น she is have อะไรจ๊ะ having อย่าระวังนะ ระวังผิดนะ have ลงท้ายด้วยตัว e อย่าลืมตัด e ทิ้งแล้วเติม ing เข้าไป She is having a great time มีช่วงเวลาที่ดีมากเลย and doesn't want to come back แล้วก็ไม่อยากกลับเนาะ เออเวลาไปเที่ยวสนุกสนุกก็ไม่อยากกลับบ้านนะคะ <laughs> นะคะ ไม่อยากกลับมาเจอความจริง ต่อมา I want to lose weight อย่างพี่อะ lose weight ต้อง lose แปลว่าสูญเสียสูญหายใช่ไหม เพราะฉะนั้น weight แปลว่าน้ำหนัก ทำให้น้ำหนักมันสูญหายไป หมายความว่าไงคะ เดาเดาศัพท์หน่อยภาษาอังกฤษมันดิ้นได้ เพราะฉะนั้นทำให้น้ำหนักหายไปก็คือ ลดน้ำหนักนะ ฉันต้องการจะลดน้ำหนัก so ดังนั้นนี่เลยค่ะ keyword ค่ะ this week ค่ะ ในช่วงนี้ ในช่วงสัปดาห์นี้ ฉันก็เลยทำไม ไม่กินข้าวเที่ยง lunch ไม่กินข้าวเที่ยง เออนะ ก็จะเป็น I am not eating อ่ะ เบิ้ลไหม eating เนี่ยเบิ้ลไหมบ่ต้องเด้อ เพราะว่าแม้ว่าจะมีพยางค์เดียวก็ตาม แต่อันนี้มันมีสองสระก็คือ e กับ a ใช่ไหมคะ มันก็ไม่ต้องเบิ้ลเนาะ e กับ a ลดน้ำหนักก็ไม่กินข้าวเที่ยง โห แล้วไปกินข้าวเย็นอย่างเงี้ยหรอ ไม่ได้นะแม่ เออ ไม่ได้นะ อ้วนกว่าเดิมนะคะ ต่อมาข้อที่หกค่ะ Andrew just started evening class Andrew เนี่ยเขาเพิ่งจะเริ่มเรียนคลาสตอนเย็นใช่ไหมคะ จุดๆๆเขาทำไม เรียนภาษาญี่ปุ่นก็ต้องเป็นเขากำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ใช่ปะก็จะเป็น he is learn อ่า learn มันไม่ต้องเบิ้ลเนาะ เพราะว่ามันพยางค์เดียวก็จริงแต่ดูดิ สระมาเป็นบวนเลยนะ ก็จะเป็นเติมไปเลย ing ต่อมาค่ะ Paul and Sally have an have had an argument argument จากคำว่า argue argue เป็น verb แปลว่าโต้เถียง โต้เถียงกัน argument ลงท้ายด้วย ment ment และกลายเป็นคำนามละ ก็จะแปลว่าทำไม มีเหมือนกับอาจจะแบบข้อโต้เถียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อโต้เถียงนะ ดังนั้น they speak to each other เขียนลงไปนะ each other เจอบ่อยมาก each other แปลว่าซึ่งกันและกัน คนที่เขาซึ่งกันและกัน คนที่เขาแบบทะเลาะกันน่ะ มีข้อโต้เถียงกันน่ะ เขาจะคุยกันไหม ไม่คุยทำไมไม่ถูกกันใช่ไหมเออ ก็ต้องแบบสะบัดบ๊อบใส่กัน เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบว่า they ทำไมคะลูก they aren't อ่ะพี่นุ่นขอย่อนะ they aren't speaking เขาก็จะไม่คุยกัน ทะเลาะกันก็จะไม่คุยกัน they aren't speaking speaking ก็เติม ing ไปเลยเนาะอืมต่อมาฉันอะ tired tired อ่าดูนะคำว่า tired เป็น adjective เหมือนกัน เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว adjective มีสองแบบ มี ing กับมี ed ช่องที่สามถ้าติ้งติ้งจะแปลว่าน่า ถ้าเต้เต้จะแปลว่ารู้สึก อันนี้มันลงท้ายด้วย ed เห็นปะเป็นเต้เต้เห็นปะเพราะฉะนั้นต้องรู้สึกค่ะ tired แปลว่ารู้สึกเหนื่อยค่ะ รู้สึกเหนื่อยค่ะ ฉันรู้สึกเหนื่อยแล้วว่า I need a rest ค่ะ ดูคำว่า rest ค่ะ R E S T rest แปลว่าพักผ่อน เออ ฉันอยากจะพักผ่อนเลยนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มเหนื่อยแล้วก็จะพูดว่า I am get เบิ้ลปะเบิ้ลใช่ไหมโอเค I am getting tired โหเหนื่อยแล้ว ไม่อยากเรียนแล้วจ้าโอเคนะจ้าอดทนนะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่า Tim จุดจุด work today ทำงานในวันนี้ วันนี้ต้องทำงานใช่ไหม He takes a day off ปฏิโถคิวตรงนี้ day off แปลว่าวันหยุด คือแบบหยุดงานอาจจะลางานอย่างเงี้ยค่ะโอเคป่ะเขาบอกว่าเขาทำการ take วันหยุดซะแล้ว แสดงว่าวันนี้ทำงานไหม ไม่ทำก็จะเป็น Tim is not หรือว่า isn't ก็ได้นะ working ค่ะ วันนี้ทิมไม่ทำงานขอลาหยุดนะคะ ขอลาหยุดนะคะ โอเค ข้อสุดท้ายจะเขาบอกว่า I look for เด็กๆจำไว้นะ ปกติ look look แปลว่ามองใช่ปะแต่วันนี้ look มาคู่กับ for ปุ๊บ อย่าแปลว่ามองอย่างเดียว แปลว่ามองหาด้วย มองหาคนก็ได้ มองหา job มองหางาน มองหา apartment มองหา house อะไรก็ว่าไปนะคะ มองหาบ้าน หาบ้านอะไรเงี้ยได้หมดเลย เขาเนี่ย ฉันเนี่ยกำลังตามหาโซฟีอยู่ใช่ไหม Do you know where is she where she is ขอโทษ คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหน ก็ต้องบอกว่ากำลังมองหากำลังตามหาเนาะ ก็จะเป็น I am พี่นุ่นขอย่อเป็น am นะ am looking ฮะ look ไม่ต้องเติม ไม่ต้องเบิ้ลแรงนะ เพราะว่ามีสระทั้งสองตัว looking for Sophie แบบนี้ เห็นไหมไม่ค่อยยากเลยอันนี้